สภาพเรียบร้อยดูดีเกินอายุอานามจริงนะรถคันนี้นะครับ เรียกว่าเจ้าของดูแลมาดีจริงๆ หรือไม่อีกทีนึงก็เรียกว่ามีการซ่อมบำรุงหรือก็ maintenance ใหญ่มาแล้วนะครับ ก็เลยสภาพออกมาดีขนาดนี้นะ Facebook Marketplace มีแต่สินค้าดีๆ ของดีๆ มาให้ท่านเลือกชมทุกวันนะครับ รถ Honda สภาพงามๆ รูปร่างดี ประหยัดคุ้มค่าจริงๆ หากใช้รถคันเดียวเป็นประจำทุกวันก็ตรวจสอบดูแลหม้อน้ำบ่อยๆนะครับ น้ำแบตเตอรี่ด้วยนะ แบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้นี่ก็เป็นกึ่งแห้งนะครับ กึ่งแห้งก็คือ ไม่ต้องเติมน้ำแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับ มันต้องมีนะครับ เขาจะแปะสติกเกอร์ไว้ข้างบนบังเอาไว้อยู่ ถ้าเราไม่ได้ถามช่างไม่ได้บอกเนี่ยเราไม่รู้นะ จริงๆท่านยังต้องตรวจมั่งนะ เดือนหนึ่งดูสักทีนะก็จะมีอยู่รูเดียวให้ตรวจน้ำนะ แล้วก็คอยเติมนะครับ ระวังไว้ด้วยนะ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหม เครื่องแน่นไหม สะอึกไหม สำลักไหมนะครับ เครื่องยังแน่นๆ วิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ